สวัสดีครับผม บอกกันตอนเช้าครับผม คนบ้านนอกครับ พยายามลอบครับผม หลังจากที่ บ่เข้าหลายมื้อแล้วครับ บ่รู้ว่ามันเบิดยามมันบ่หรือจั่งใด คันมันบ่เข้าก็สิได้เก็บได้กู้ขึ้นไปแล้วครับผม ไปครับผม ไปเบิ่งนำกัน หลังนี้ผมก็ย้ายมาใส่ครับผม ย้ายมาจากแต่หน้าฝายครับ บ่ได้มา 3-4 มื้อแล้วครับผม ตีนเป็นแผลนำครับ ก็เลยบ่อยากลงน้ำครับ เอ้า โอ้โห พี่น้อง เข้าเสยครับผม โอ้ นี่ หัวมันบาดเบิดครับผม ผมบ่ได้มายามหลายมื้อครับ มาแล้วครับ มันบ่เข้าครับผม เลยบ่มายาม ฝนก็ตกนำครับผม ขอเก็บก่อนครับผม ตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ ครับผม ขึ้นฝนก็ตกครับผม ตกคู่มื้อครับช่วงนี้ เลยบ่ได้มายาม ใส่ถิ่มแบบซื่อๆ ครับ หลังนี้เคยติดเคยหมานก็ยังบ่เข้าครับผม เบิดยามปลาเข้ารอบ ปลาไข่บ่หรือจั่งใดนี่แหละครับผม นะครับ บ่มี เห็นบ่ มีปลาแล้ว แล้วบ่อนะผมก็จิกมาเก็บแล้วครับผม เอาขึ้นไปไว้ครับ ไปครับผม ไปอีกสี่หลังห้าหลังครับ เผิ้งหลวงมันก็ยังมีโตอยู่ครับ มันบินขึ้นไปทางเขาเนี่ยครับ แต่ว่าผมหาแล้วมันบ่เห็นครับผม เลยบ่ได้นำครับ นำไปแล้วมันบ่เห็น นี่ครับ หลังนี้นะครับ หลังบ่เคยเข้าจักเทื่อเลยครับผม ตั้งแต่ใส่มา บ่มีอีหลีครับผม บ่หมานครับหลังนี้ ตั้งแต่ใส่มาบ่ทันได้จักโต ผมคิดว่ามันสิอยู่บ้านเขาครับ อยู่ในฮั้วบ้าน ในเขตบ้านเขาครับ ผมเลยนำบ่เห็น เพราะว่าผมบ่กล้าเข้าไปในบ้านเขา ติดเต่านะครับ นี่สิมีหยังบ่ โอ้ เต่าพี่น้อง เต่าจั่งใดกะด้อแท้ เป็นทางเต่าบ่หรือจั่งใด พุ้นนะ สองตัวครับ บ่ใหญ่ ปลาบ่ติด ติดแต่เต่าครับผม ครับ ปล่อยครับผม มีปลาครับ มีปลา เต้นตามรอบผมมาหันนี่ ปลาหยังพี่น้อง โอ้ ปลาค่อพี่น้อง โอ้ แต้มสองครับผม ยังเข้าอยู่ครับ นี่ครับแต้มนี่ ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่เติบ เก็บ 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 มัน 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 โอ้ บ่เข้าหลายมื้อแล้วครับ เก็บก่อนครับ เก็บก่อน น้ำท่วมครับ ไปขึ้นโคกก่อน บ่ได้ครับ หลุดมือเรียบร้อย ถ้วยป่นแล่นลงน้ำ ใหญ่เติบครับตัวนี้ครับ สวยอยู่ครับ ครับผม อิหยังมาเปิดลอบผมออกครับผม ปลาอยู่บ่หรือหยัง มีฝนครับ บ่มีหยังพี่น้อง อิหยังมาเปิดมันอยู่นี่ ใส่ไม้ก่อนครับผม เบิ่งครับแม่มันครับผม หลายครับ แล้วผมหังนำบ่เห็นครับผม ยอมแล้วครับ นี่หลังสุดท้ายแล้วครับผม นี่ก็เปิดดักปลางางอยู่ มีปลาบ่ ทีเดียวตัวใหญ่ๆนั่นก็เลี้ยวเลยครับผม โอ้ นี่ครับ มี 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 แต้มสามครับผม หมานเสยมื้อนี้ <laughs> หมานเสยพี่น้อง ว่าสิกู้แล้วว่าซั่น ก็ยังเข้าอยู่ครับผม นี่ครับ ร่องน้ำนี่ครับผม โอ้ครับ เผิ้งมันขึ้นไปนี่ครับ แต่ผมคิดว่าบ่อยู่เทิงเขาดอก อยู่นี่แหละ เลาะดอนนี่ เลาะบ้านเขาเจ้านี่ครับผม มันมีเฮือนเขาเจ้าอยู่นี่ ดอนนี่ ผมบ่กล้าเข้าไปนำครับผม ครับผม แต้มสามครับ ครับผม ใบบัวมาปลูกไว้ครับผม ครับ สรุปผลงานอยู่บ้านครับผม ปลาลอบครับผม สรุปผลงานครับ ใหญ่เติบอยู่ครับผม พอได้แกงครับผม บ่ได้ไป 3 มื้อครับ บ่ได้ไปยามเบิ่งเนี่ย หัวมันบาดเบิดครับ หมานอยู่ครับผม ฝากติดตาม ฝากรับชมครับผม คนบ้านนอกครับ